วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการลดภาวะเรือนกระจก จากความรู้เดิมเราทราบกันอยู่แล้วว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกนั้นมาจากหลากหลายเหตุสาเหตุ ยกตัวอย่างเช่น ก๊าซที่เกิดจากการผลิตไฟฟ้า ขยะมูลฝอย การขนส่ง การตัดไม้ทำลายป่า โรงงานอุตสาหกรรม เกษตรกรรม และการทำปศุสัตว์ค่ะ เมื่อนักเรียนทราบแล้วว่าภาวะโลกร้อนเกิดจากสาเหตุอะไร นักเรียนคิดไหมว่าในการใช้ชีวิตในแต่ละวันของนักเรียน นักเรียนมีส่วนในการสร้างภาวะเรือนกระจกหรือไม่ ใช่แล้วค่ะ ในแต่ละวันเราสามารถสร้างภาวะเรือนกระจกหรือก๊าซต่างๆที่ไปสร้างภาวะเรือนกระจกได้ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเรา ในขั้นตอนต่างๆและกิจกรรมต่างๆ จะมีการปล่อยก๊าซที่สร้างภาวะเรือนกระจก โดยเริ่มจากตั้งแต่การใช้วัตถุดิบ การขนส่ง การประกอบชิ้นส่วน การใช้งาน และการจัดการซากผลิตภัณฑ์นั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น การใช้สมุด การใช้สมุดมีการปล่อยก๊าซที่สร้างภาวะเรือนกระจก เริ่มตั้งแต่ขั้นตอน การใช้วัตถุดิบการผลิตกระดาษ การเข้าเล่ม การขนส่งสมุดไปยังร้านค้า การใช้งานสมุด การกำจัด และการทำลายสมุดเล่มนี้ ทุกขั้นตอนมีการปล่อยก๊าซที่สร้างภาระเรือนกระจกนั่นเองค่ะ กิจกรรมนี้เราจะลดปริมาณแก๊สเรือนกระจกอย่างไร กิจกรรมนี้ศึกษาเพื่อ หนึ่ง รวบรวมข้อมูลและบอกกิจกรรมของมนุษย์ที่มีผลต่อการเพิ่มปริมาณแก๊สเรือนกระจก สอง อภิปรายและเสนอแนวทางการปฏิบัติตนเพื่อลดกิจกรรมที่ก่อให้เกิดแก๊สเรือนกระจกค่ะ ต่อไปจะเป็นวิดีโอเพื่อศึกษาการเกิดภาวะเรือนกระจกและการลดภาวะเรือนกระจกค่ะ
จริงๆ แล้วภาวะเรือนกระจกนี้เป็นนกลไกตามธรรมชาติของโลกที่เกิดขึ้นเพื่อรักษาอุณหภูมิภายในโลกทำให้โลกของเราอุ่นขึ้นอย่างช้าๆ แต่เป็นเพราะมนุษย์เราที่เร่งสร้างแก๊สเรือนกระจกทำให้โลกเราร้อนขึ้นอย่างฉับพลัน หากย้อนกลับไปดูแรกเริ่มที่เกิดโลกประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อน โลกเราเกิดจากการรวมตัวของอุกกาบาตและเกิดการสะสมความเย็นชื้นจากอวกาศ เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มมีพลังงานมากขึ้น จึงแผ่ความร้อนไปยังดาวเคราะห์ ซึ่งโลกก็เป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่ได้รับความร้อนนั้น แต่ความแตกต่างของโลกกับดาวเคราะห์อื่นก็คือ เมื่อโลกได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ กลับคายแก๊ส รวมถึงไอน้ำลอยในชั้นบรรยากาศ ส่วนหนึ่งควบแน่น กลายเป็นฝนทำให้เกิดน้ำ อีกส่วนหนึ่งลอยในอากาศ เกาะกลุ่มกันเหมือนกับเป็นกระจก หรือที่เราเรียกว่าแก๊สเรือนกระจกไงล่ะ ในแก๊สเรือนกระจกมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน ส่วนประกอบของแก๊สเรือนกระจกที่มีปริมาณสูงสุดในชั้นบรรยากาศโลกก็คือคาร์บอนไดออกไซด์มีอยู่ถึงประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แก๊สนี้เป็นแก๊สที่เราคุ้นเคย เพราะมนุษย์เราหายใจเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา แต่สมัยที่โลกยังไม่มีมนุษย์ แก๊สนี้ก็ยังเกิดขึ้นจากการระเบิดของภูเขาไฟ และการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุ ส่วนในปัจจุบันคาร์บอนไดออกไซด์อาจจะไม่ได้มาจากแค่ภูเขาไฟระเบิดแล้ว แต่พบมากจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงอยู่ทุกวัน อย่างเช่นการใช้ยานพาหนะต่างๆ การเผาถ่านหิน สร้างพลังงานไฟฟ้า แก๊สที่รองลงมาเป็นอันดับสองประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ คือแก๊สมีเทน เป็นแก๊สธรรมชาติที่เกิดจากการย่อยสลายของเสีย แต่ปัจจุบันก็มาจากกิจกรรมของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการกำจัดขยะด้วยวิธีการฝังกลบ การเผาไหม้เชื้อเพลิง ในการทำเกษตรกรรม โดยเฉพาะฟาร์มปศุสัตว์ขนาดใหญ่ และแก๊สที่เหลืออีกประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ประกอบด้วยไนตรัสออกไซด์ เกิดจากแบคทีเรียในดินและในมหาสมุทร กิจกรรมหลักของมนุษย์ในการทำเกษตรกรรมและปศุสัตว์ รวมถึงการเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ก็จะปล่อยแก๊สไนตรัสออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศโลก ต่อมากลุ่มแก๊สฟลูออริเนต เกิดจากการสร้างโดยมนุษย์ทั้งสิ้น ในโรงงานอุตสาหกรรม สารทำความเย็น ตัวทำละลาย และสารตั้งต้นในการผลิตสิ่งของต่างๆ โดยเฉพาะสารที่ชื่อว่า ซี เอฟ ซี เป็นแก๊สที่เข้าไปทำลายโอโซน ก่อให้เกิดรูรั่วในชั้นบรรยากาศของโลก ทำให้แสงแดดที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต สามารถส่องผ่านมายังผิวโลกได้มากขึ้น สุดท้ายก็คือไอน้ำที่ช่วยเพิ่มพลังให้แก๊สเรือนกระจกอื่นๆ ทวีความรุนแรงขึ้น แก๊สนี้จะยิ่งปริมาณเพิ่มขึ้น ตราบใดที่โลกยังร้อนขึ้น จากภารกิจเดิมของแก๊สเรือนกระจกคือการสร้างโลกให้มีความสมดุลทางธรรมชาติ แต่เมื่อมนุษย์สร้างแก๊สเรือนกระจกเพิ่มขึ้นทุกวัน จนมีปริมาณมากเกินไป โลกของเราจึงเสียสมดุล ทำให้แก๊สเรือนกระจก เป็นตัวการที่ทำให้โลกร้อน เกิดผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต มีขั้วโลกไม่มีที่อยู่อาศัย ปลูกพืชไม่ขึ้น ทำเกษตรลดลง เพราะปริมาณฝนลดลง สัตว์เลี้ยงล้มตายมากขึ้น ทำให้เราเริ่มขาดแคลนอาหาร แต่เมื่อเรารู้จักที่มาของแก๊สต่างๆที่ทำให้โลกร้อนแล้ว ต่อไปก็ต้องเรียนรู้วิธีการลดการสร้างแก๊สเหล่านี้ เพื่อให้สมดุลของโลกกลับคืนมา จริงๆ แล้วภาวะเรือนกระจกนี้เป็นนกลไกตามธรรมชาติของโลกที่เกิดขึ้นเพื่อรักษาอุณหภูมิภายในโลกทำให้โลกของเราอุ่นขึ้นอย่างช้าๆ แต่เป็นเพราะมนุษย์เราที่เร่งสร้างแก๊สเรือนกระจกทำให้โลกเราร้อนขึ้นอย่างฉับพลัน หากย้อนกลับไปดูแรกเริ่มที่เกิดโลกประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อน โลกเราเกิดจากการรวมตัวของอุกกาบาตและเกิดการสะสมความเย็นชื้นจากอวกาศ เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มมีพลังงานมากขึ้น จึงแผ่ความร้อนไปยังดาวเคราะห์ซึ่งโลกก็เป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่ได้รับความร้อนนั้น แต่ความแตกต่างของโลกกับดาวเคราะห์อื่นก็คือ เมื่อโลกได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ กลับคายแก๊ส รวมถึงไอน้ำลอยในชั้นบรรยากาศ ส่วนหนึ่งควบแน่น กลายเป็นฝนทำให้เกิดน้ำ อีกส่วนหนึ่งลอยในอากาศ เกาะกลุ่มกันเหมือนกับเป็นกระจก หรือที่เราเรียกว่าแก๊สเรือนกระจกไงล่ะ ในแก๊สเรือนกระจกมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน ส่วนประกอบของแก๊สเรือนกระจกที่มีปริมาณสูงสุดในชั้นบรรยากาศโลกก็คือคาร์บอนไดออกไซด์มีอยู่ถึงประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แก๊สนี้เป็นแก๊สที่เราคุ้นเคย เพราะมนุษย์เราหายใจเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา แต่สมัยที่โลกยังไม่มีมนุษย์ แก๊สนี้ก็ยังเกิดขึ้นจากการระเบิดของภูเขาไฟ และการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุ ส่วนในปัจจุบันคาร์บอนไดออกไซด์อาจจะไม่ได้มาจากแค่ภูเขาไฟระเบิดแล้ว แต่พบมากจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงอยู่ทุกวัน อย่างเช่นการใช้ยานพาหนะต่างๆ การเผาถ่านหิน สร้างพลังงานไฟฟ้า แก๊สที่รองลงมาเป็นอันดับสองประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ คือแก๊สมีเทน เป็นแก๊สธรรมชาติที่เกิดจากการย่อยสลายของเสีย แต่ปัจจุบันก็มาจากกิจกรรมของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการกำจัดขยะด้วยวิธีการฝังกลบ การเผาไหม้เชื้อเพลิง ในการทำเกษตรกรรม โดยเฉพาะฟาร์มปศุสัตว์ขนาดใหญ่ และแก๊สที่เหลืออีกประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ประกอบด้วยไนตรัสออกไซด์ เกิดจากแบคทีเรียในดินและในมหาสมุทร กิจกรรมหลักของมนุษย์ในการทำเกษตรกรรมและปศุสัตว์ รวมถึงการเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ก็จะปล่อยแก๊สไนตรัสออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศโลก ต่อมากลุ่มแก๊สฟลูออริเนต เกิดจากการสร้างโดยมนุษย์ทั้งสิ้น ในโรงงานอุตสาหกรรม สารทำความเย็น ตัวทำละลาย และสารตั้งต้นในการผลิตสิ่งของต่างๆ โดยเฉพาะสารที่ชื่อว่า ซี เอฟ ซี เป็นแก๊สที่เข้าไปทำลายโอโซน ก่อให้เกิดรูรั่วในชั้นบรรยากาศของโลก ทำให้แสงแดดที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต สามารถส่องผ่านมายังผิวโลกได้มากขึ้น สุดท้ายก็คือไอน้ำที่ช่วยเพิ่มพลังให้แก๊สเรือนกระจกอื่นๆ ทวีความรุนแรงขึ้น แก๊สนี้จะยิ่งปริมาณเพิ่มขึ้น ตราบใดที่โลกยังร้อนขึ้น จากภารกิจเดิมของแก๊สเรือนกระจกคือการสร้างโลกให้มีความสมดุลทางธรรมชาติ แต่เมื่อมนุษย์สร้างแก๊สเรือนกระจกเพิ่มขึ้นทุกวัน จนมีปริมาณมากเกินไป โลกของเราจึงเสียสมดุล ทำให้แก๊สเรือนกระจก เป็นตัวการที่ทำให้โลกร้อน เกิดผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต มีขั้วโลกไม่มีที่อยู่อาศัย ปลูกพืชไม่ขึ้น ทำเกษตรลดลง เพราะปริมาณฝนลดลง สัตว์เลี้ยงล้มตายมากขึ้น ทำให้เราเริ่มขาดแคลนอาหาร แต่เมื่อเรารู้จักที่มาของแก๊สต่างๆที่ทำให้โลกร้อนแล้ว ต่อไปก็ต้องเรียนรู้วิธีการลดการสร้างแก๊สเหล่านี้ เพื่อให้สมดุลของโลกกลับคืนมา
จากการชมเมื่อสักครู่ นักเรียนทราบแล้วใช่ไหมคะว่า การลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนั้น สามารถทำได้ง่ายๆ ไม่ยากเลย อย่างแรก ลดการใช้พลังงาน ประหยัดพลังงานนะคะ ต่อมา ลดปริมาณขยะ กินข้าวให้เหลือน้อยลง กินข้าวให้หมดจาน และไม่ทิ้งขยะเรี่ยราด แยก คัดแยก การทิ้งขยะ และสุดท้าย การเดินทาง เมื่อเดินทางไปที่ใดและมีจำนวนคนมากๆ ควรไปด้วยกัน ไม่ควรแยกรถกัน และใช้นะคะบริการของรถสาธารณะ เพื่อลดปริมาณการปล่อยก๊าซที่สร้างภาวะเรือนกระจกนั่นเองค่ะ นอกจากการลดการปล่อยก๊าซที่สร้างภาวะเรือนกระจกแล้ว นักเรียนยังสามารถทำสิ่งดีๆให้โลกของเรา เพื่อบำบัดและลดนะคะการปล่อยก๊าซภาวะเรือนกระจก นั่นก็คือ การปลูกต้นไม้ การไม่ทำลายป่า เพื่อสร้างอากาศดีๆ สร้างบรรยากาศโอโซน เพื่อไปลดภาวะเรือนกระจกนั่นเองค่ะ